วันนี้
ครับ
ประมาณช่วงบ่ายเนี่ยนะฮะมีข่าวลือเกิดขึ้นก็คือกรณีเรื่องของการปลดผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับข่าวลือที่เกิดขึ้นนั้นก็สะท้อนไปยังดัชนีตลาดหุ้นไทยวันนี้
ครับ
บ่าย 3 โมงเนี่ยปรับตัวลดลงไปจนปิดตลาดเนี่ยปิดลบลงไปกว่า 8 จุดนะครับเพราะว่าข่าวลือนั้นหนักมากขึ้นว่าวันนี้เนี่ยประธานบอร์ดแบงค์ชาติก็คือดร.โกร่งวีรพงษ์รามางกูลเนี่ยจะมีการแถลงข่าวนะฮะ แล้วก็หลายคนก็คาดการณ์ว่าจะเป็นเรื่องของการปลดท่านผู้ว่าแบงค์ชาติคือคุณประสานไตรรัตน์วรกุลหรือไม่เพราะว่าก็มีการพูดถึงมาอย่างต่อเนื่องนะฮะแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยวันนี้คุณวีรพงษ์เนี่ยแถลงตอนประมาณสักบ่าย 3:30นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการแถลงเปิดใจเกี่ยวกับกรณีความขัดแย้งระหว่างรัฐมนตรีคลังก็คือคุณกิติรัตน์ ณ ระนองและผู้ว่าแบงค์ชาติคือคุณประสานนะฮะ คุณวีรพงษ์บอกว่าตัวเองเนี่ยรับตำแหน่งประธานบอร์ดแบงค์ชาติมาร่วมปีก็เห็นมาตลอดว่าการทำงานระหว่าง กระทรวงการคลังกับแบงค์ชาติก็มีปัญหากันมาโดยตลอดนะครับทั้งที่จริงแล้วนโยบายการเงินการคลังเนี่ยมันต้องสอดคล้องเพื่อให้เกิดเสถียรภาพทางเศรษฐกิจแต่ว่าที่ผ่านมา2หน่วยงานนี้ก็มีปัญหามาโดยตลอดแต่ว่าสิ่งที่หนักใจก็คือว่า2ฝ่ายคือรัฐมนตรีคลังกับผู้ว่าแบงค์ชาติเองก็ต่างคนต่างพูดสวนกันไปสวนกันมานะฮะ แล้ว บางคนที่ทำหน้าที่อยู่ในคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยดูแล้วก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจมหภาคอย่างแท้จริงนะครับ ดร.โกงบอกวันนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยคือจะระบายความทุกข์ใจแต่ว่าก็ยอมรับว่า ตัวของคณะกรรมการแบงค์ชาติเองเนี่ยไม่มีอำนาจในการปลดผู้ว่าแบงค์ชาตินะฮะ เดี๋ยวเรา ลองฟังเสียงดูนะครับวันนี้เปิดใจก็เป็นบางช่วงบางตอนนะที่เราตัดมาให้คุณผู้ชมได้ฟังดูนะครับทั้งเรื่องของความขัดแย้งระหว่าง2หน่วยงานเรื่องของ ความกังวลใจเกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจที่วันนี้ดร.โกร่งบอกว่าถ้าเกิดปล่อยแบบนี้ต่อไปเนี่ยอาจจะเกิดวิกฤต ครั้งใหญ่ก็ว่าได้นะฮะเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ของเขาเอง งบดุล ของธนาคารแห่งประเทศไทย ขาดดุลมากมายอย่างนี้ กรรมการต้องรับผิดชอบ ผู้รับผิดชอบสูงสุด ก็คือนายกรัฐมนตรี รองลงมาคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลัง แต่เท่าที่สถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ย ผมคิดว่านายกไม่อาจรับผิดชอบต่อรัฐสภาได้เลย ถ้าเกิดปัญหารุนแรงขึ้นมา ถึงขั้น เศรษฐกิจล่มละลายครับถ้าเงินบาทยังแข็งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถึงจุดหนึ่งก็จะมีปัญหา แต่ปัญหาจะกลับกันกับตอนเงินบาทมันควรจะอ่อนแล้วเราไม่ให้อ่อน ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับงบดุลของธนาคารแห่งประเทศไทยนั้น เกิดขึ้นได้อย่างไรจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรแล้วก็ส่งให้ท่านผู้ว่า ท่านให้ท่านผู้ว่าไป แจ้งคณะกรรมการกนง.เพื่อทราบ ทั้ง ท่านผู้ว่าก็รู้สึกจะไม่ค่อยเดือดร้อนหรอกเพราะท่านบอกว่าธนาคารกลางขาดทุนได้ ไปเรื่อยๆเอาถ้าอย่างนั้นเมื่อตอนเกิดต้มยำกุ้งทำไมโยน หนี้ของกองทุนฟื้นฟู มาที่กระทรวงคลังแล้วใช้เงินภาษีอากร ชำระดอกมา15 ปีปีละ 60,000 ล้าน มาเรื่อย
มา
เดี๋ยวนี้ก็กระทบแล้วต่ำกว่า30ก็ทยอยกันจะพังอยู่แล้ว
แต่แบงก์ชาติบอกว่าถ้า27 บาทเศรษฐกิจยังโตได้ถึง
27 บาทโตได้ 4%
4% อันนี้ฟังได้ไหม
อันนี้เขาก็พูดของเขาเองเองนะซึ่งผมไม่ได้เห็นด้วย
แล้ว
ผมอยู่ภาคเอกชนผมรู้ดี
อย่างการลดอัตราดอกเบี้ยแบงก์ชาติเองก็ชี้แจงว่ามันไม่สามารถที่จะลดค่าเงินบาทได้
อันนั้นเขาก็พูดของเขาเองนะ <laughs> ซึ่งไม่ได้มีใครเห็นด้วยเลย เขาพูดกันเป็นนกแก้วนกขุนทองอยู่ที่วังขุนพรหมไม่ได้มีใครเห็นด้วยบ้านเมืองมันมาถึงจุดนี้แล้วนะข้างหน้านี่เห็นอยู่แล้วว่ามันจะเดินลงเหวเนี่ย ก็ขอฝากบ้านฝากเมืองไว้กับท่านรัฐมนตรีคลังเลย ไม่น่าจะเกินสิ้นปีเนี่ยถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ก็จากสิ้นปีเนี่ยมัน 530,000 มาไตรมาสเนี่ย สาผ่านมา3 เดือนเนี่ย 800,000 กว่า มันก็เหมือนต้มยำกุ้งนะต้มยำกุ้งขาดทุนเท่าไหร่ 1.14 ล้านล้าน คุณไปคิดช่วยผมก็แล้วกันเดี๋ยว
ถ้าปล่อยขาดทุน
อย่าเอาคำถามมาบังคับผมตอบ
ถ้าปล่อยขาดทุนถึง1 ล้านล้านมันไม่ช้าเกินไปเหรอคะ
ก็มันจะมาเร็วๆเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้ว
อืม
นี่ฮะดร.วีรพงศ์ก็แถลงข่าวแต่แถลงข่าวในเชิงบ่นซะมากกว่า
ครับ ครับ
นะฮะพอฟังจากถ้าใครได้ฟังเต็มๆก็จะเห็นว่าดร.โกร่งประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับประธานบอร์ดก็เปิดใจนะครับกรณีความขัดแย้งแต่เป็นลักษณะของการระบายความอึดอัด
อืม
เพราะตัวท่านในการแถลงข่าวท่านพูดหลายครั้งมากหนักใจหนักใจหนักใจที่รัฐมนตรีคลังกับผู้ว่าแบงค์ชาติต่างคนต่างพูดสวนกันไปมาหนักใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งความขัดแย้งความคิดระหว่างรัฐมนตรีคลังกับผู้ว่าแบงค์ชาติค่าเงินบาทที่แข็งค่าผิดปกตินะครับอึดอัด กังวลต่อเหตุการณ์ที่มันจะมาถึงข้างหน้านี่อะไรคือบ่นซะส่วนใหญ่
เออ
และโดยรวมเนี่ยชัดเจนนะฮะว่า
ครับ
คุณวีรพงษ์เนี่ยดิสเครดิต ดร.ประสานชัดเจน
อืมครับ
อืม
นะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็พูดเราก็ได้ยินนะฮะดูเหมือนว่าผู้ว่าแบงค์ชาติจะไม่เดือดร้อนกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะท่านบอกว่าธนาคารกลางขาดทุนไปได้เรื่อยๆอันนี้เนี่ยพูดแบบนี้เนี่ย พูดแบบนี้ชาวบ้านฟังแล้วเนี่ยท่านประสานเสียนะ
ใช่
เหมือนกับท่านประสานเนี่ย ถ้าฟังจากที่ดร.โกร่งพูดบอกผมรู้สึกว่า ท่านผู้ว่าแบงค์ชาติไม่เดือดร้อนกับสิ่งที่เกิดขึ้น บอกว่าธนาคารกลางขาดทุนไปได้เรื่อยๆนะฮะคือรายละเอียดมันเป็นยังไง
อืมอืม ครับ
ผู้ว่าแบงค์ชาติท่านนี้พูดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
อืม
ครับ
แล้วท่านรู้สึกไม่เดือดร้อนจริงหรือเปล่า ใช่ไหมก็ไม่มีใครรู้ไม่เคยมีใครฟังท่านประสานแบบเต็มๆในรายละเอียดแต่ดร.โกร่งฉายภาพมาแบบนี้เนี่ยแบบย่นย่อแบบนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
คนจะมองภาพดร.ประสานเนี่ยด้านลบ
อืมอืม
แล้วก็เรื่องของการ ปลดดร.ประสานนะฮะ
ครับ
ที่สุดแล้วเนี่ยคือวันนี้บ่นไปบ่นมาก็สรุปว่าทางบอร์ดแบงก์ชาติเนี่ยก็ไม่มีอำนาจใดๆจะไปปลดได้เพราะไปดูข้อกฎหมายมาหมดแล้ว หลังจากนี้ก็ต้องให้นายกรัฐมนตรีลงมาดูแลปัญหานี้เพราะว่าอำนาจของครม.เนี่ยสามารถปลดผู้ว่าแบงก์ชาติได้แต่ว่าก็ทิ้งท้ายบอกแต่ก็ไม่อยากจะเห็นให้ทำกันถึงขั้นนั้นนะฮะ ส่วนที่ออกมาพูดเนี่ยถือว่าเป็นการกดดันให้ทางผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยลาออกหรือเปล่าคุณวีรพงศ์ก็บอกก็คงไม่ถึงขั้นนั้นนะคงไม่สามารถจะไปทำได้
ครับ
แต่ว่าคือฟังดูแล้วก็เหมือนกับว่าเรื่องการปลดอำนาจการปลดเนี่ยก็คราวนี้ก็โยนไปที่ครม.แล้วนะฮะ
แล้วคนที่จะเสนอปลดก็คือมีท่านเดียวฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งก็คือคุณกิตติรัตน์
ครับ
ณ ระนอง
ใช่ครับ
ครับ
คนเดียวนะครับคืออยู่ๆครม.เนี่ยจะมาตั้งวาระเองไม่ได้ต้องมีคนเสนอและคนที่เสนอเนี่ยไม่ใช่ท่านนี้ไม่ใช่ประธานบอร์ดนะฮะเป็นรัฐมนตรีคลัง ต้องเสนอนะครับตามกฎหมายซึ่งวันนี้ถ้าดูในรายละเอียดของ Facebook ทั้งของคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลแล้วก็ของคุณกรณ์นะครับก็จะเห็นชัดนะครับว่า ได้มีการหยิบเอาข้อกฎหมายมานะครับหนทางที่จะปลดผู้ว่าแบงค์ชาติได้นั้นก็คือ คณะรัฐมนตรีมีมติให้ออกโดยคำแนะนำของรัฐมนตรีคลังเพราะมีความประพฤติเสื่อมเสียอย่างร้ายแรงหรือทุจริตต่อหน้าที่อันนี้วงเล็บ4นะฮะ
ครับ
ดร.ประสานต้องประพฤติตัวเสื่อมเสียอย่างร้ายแรงหรือทุจริตต่อหน้าที่วงเล็บ5ครม.มีมติให้ออกโดยคำแนะนำของรัฐมนตรีหรือการเสนอของรัฐมนตรีโดยคำแนะนำของแบงก์ชาติเพราะบกพร่องในหน้าที่อย่างร้ายแรงหรือหย่อนความสามารถนะครับโดยมตินี้ต้องแสดงเหตุผลในการให้ออกอย่างชัดเจนเห็นไหมฮะว่ามีอำนาจนะฮะครม.รัฐมนตรีเสนอได้นะครับเสนอได้แต่คำถามก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะผู้ว่าแบงก์ชาติคนนี้เนี่ยได้กระทำตนเข้าลักษณะที่จะใช้วงเล็บ4คือประพฤติตัวเสื่อมเสียอย่างร้ายแรงหรือทุจริตต่อหน้าที่หรือไม่
อืม
ครับ
หรือจะเข้าวงเล็บ5บกพร่องในหน้าที่อย่างร้ายแรงหรือหย่อนความสามารถ ในเรื่องของการทำงาน
อืมอืม
อืม
ไม่
ไม่มี
มี
ไม่มีนะฮะ
นะฮะเหตุผลที่เรารู้มาโดยเฉพาะยิ่งจากการออกมาให้ข่าวให้ความเห็นของรัฐมนตรีต่อสาธารณะก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาค่าเงินบาทแข็งไม่ตรงกัน
ครับ
อืม
แล้วก็ทำให้คุณกิติรัตน์คิดทุกวัน
ครับ
อยากจะให้ออก <laughs> อยากจะปลดคิดทุกวันนี่ฮะเรื่องเดียวเท่านั้นเรื่องของเงินบาทแข็ง
ใช่
เรื่องเดียวนะฮะแล้วถ้าเกิด รัฐมนตรีคลังจะเสนอครม.
ให้ครม.มีมติปลดผู้ว่าแบงค์ชาติเหตุผลคือ ค่าเงินบาทแข็งไม่ยอมทำตามที่รัฐมนตรีคลังต้องการคือลดดอกเบี้ย
อืม
ก็ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะไม่เข้าตามวงเล็บ4กับวงเล็บ5
ครับ ครับ
ใช่ครับ ก็เหมือนกับที่คุณกรณ์อดีตรัฐมนตรีคลังโพสต์ใน Facebook ช่วงหนึ่งเนี่ย บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคุณกิตติรัตน์ก็ลองใช้อำนาจตามวงเล็บ4ดูนะฮะอย่างที่คุณกนกบอกไปเสนอครม.ให้ปลดเลย แล้วเราก็จะได้เห็นว่ามีรัฐมนตรีคนไหนกล้าเสี่ยงเอากับคุณกิติรัตน์บ้าง ผมว่าคงวิ่งไปเข้าห้องน้ำกันหมด นะเพราะไม่มีใครเห็นว่า ท่านผู้ว่ามีพฤติกรรมเสื่อมเสียหรือว่าทุจริตต่อหน้าที่ นะ
เรื่องการจะปลดผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยนะครับความจริงรัฐบาลชุดเนี้ยชุดของคุณยิ่งลักษณ์หรือว่าชุดของทางซีกนี้นะฮะ
ครับ
ก็ทุกครั้งนะครับ มักจะมีข่าวคราวรัฐมนตรีคลังเนี่ยจะปลดผู้ว่าแบงค์ชาติตลอดตั้งแต่สมัยของคุณธาริสาแล้ว ตอนนั้นก็คุณสุชาติเป็นรัฐมนตรีคลัง
ครับ
ก็มีข่าวว่าจะปลดใช่ไหมฮะแต่คุณธาริสาก็ อยู่จนครบวาระนะฮะ8 ปีเลยตอนนั้นนะฮะจนมาถึงท่านนี้ก็จะปลดอีกนะฮะคือเรื่องจะปลดผู้ว่ากับรัฐบาล
ครับ
ทางซีกเนี่ยมีตลอดเวลา
อืม
นะฮะกล้าหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอปลดไม่ได้แล้ว ปัญหาค่าเงินบาทพอแข็งค่าขึ้นมาแล้วก็ส่งผลกระทบต่อภาคส่งออกหรือว่าวิกฤตเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยแม้กระทั่งกระทรวงการคลังเองหรือบอร์ดแบงก์ชาติเองก็จะโยนบาปไปที่แบงก์ชาติแล้วทีนี้
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ซึ่งวันนี้คุณธีรชัยก็ได้เขียน Facebook นะครับบอกว่าเพิ่งคุยกับคุณสมชายสกุลสุรรัตน์
ครับ
คุณสมชายได้ชี้แจงให้ฟังว่าสาเหตุหนึ่งที่บาทแข็งเพราะรัฐบาลเนี่ยไปออกพันธบัตรกู้เงินมากเกินไปเปิดช่องให้เงินทุนต่างชาติไหลเข้ามาในตลาดพันธบัตรดังนั้นรัฐบาลเป็นคนทำให้เงินบาทแข็งไม่ใช่แบงก์ชาตินะฮะสิ่งที่พูดอีกเรื่องหนึ่งคือการดื้อไม่ลดดอกเบี้ยแต่เรื่องนี้ไม่ใช่อำนาจของผู้ว่าคนเดียว
ครับ
แต่เป็นของคณะกรรมการนโยบายการเงินผู้ว่าเป็นเพียงกรรมการคนหนึ่งถ้าจะปลดเพราะไม่พอใจที่ไม่ยอมลดดอกเบี้ยตามความต้องการของรัฐมนตรีคลังก็ต้องปลด กรรมการนโยบายการเงินหมดทั้งชุดทำไมจะไปเล่นเฉพาะคุณประสาน
ครับ
นี่ฮะ
ก็ดูแล้วเนี่ยนะ คือช่องที่จะปลดวงเล็บ4กับวงเล็บ5มันไม่เข้าแน่
ใช่ครับ
ไม่เข้าแน่นะฮะ